สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้าก็ประมาณสัก เก้าโมงกว่ายังไม่ถึงสิบโมงนะคะ จะพามาดูต้นนี้ค่ะ กุหลาบกึ่งเลื้อยสีแดงนะคะ หรือเรียกแดงใบด่างนี่แหละค่ะ ที่เรียกแดงใบด่างเพราะว่าใบมันสวยค่ะ ใบมันจะเป็นด่างๆ สีเหลืองเหลืองทอง นะคะ ติดดอกแล้วค่ะ ดอกดกนะคะ ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกทุกกิ่งนะคะ ดอกทุกกิ่ง เนี่ยติดดอกแล้วสวยงาม เป็นสีแดงนะคะ ใบสังเกตใบนะคะ พิเศษตรงใบนะคะ ต้นนี้ ใบเขาจะไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ใบสวย อันนี้ไม่ใช่เป็นโรคนะคะ เป็นพันธุ์ของเขาเลย นี่ค่ะ พิเศษตรงใบเนี่ย ใบเขาจะสวยงดงามมาก เนี่ยค่ะ ใบเขาจะสวย ก็เลยเรียกแดงใบด่างค่ะ อันนี้ถ่ายด้านนอกนะคะ นอกรั้ว นี่ค่ะ ใบสวยจริงๆ โอ้ย กลัวหัก จับแรงไม่ได้กลัวหัก นี่ค่ะ ชอบ ชอบมาก ชอบทั้งใบแล้วก็ดอกนะคะ ดอกนี่เป็นสีแดงสดเลยนะคะ เนี่ย ยอดก็สวย ใบสวย ปีนี้ถือว่างดงามค่ะ ปีที่แล้วดอกไม่ดกนะคะ และที่สำคัญปีที่แล้วเป็นเชื้อราแป้งเยอะมากตามขั้วดอก นะคะ ปีนี้ไม่มีนะคะ งดงามเกือบทุกต้นเลย ใช้คำว่างดงามเกือบทุกต้น ไม่มีเชื้อราแป้งนะคะ ปีที่แล้วนี่ต้นนี้ ไม่งามค่ะ แล้วไม่ดก เชื้อราแป้งรุมเร้ามากปีที่แล้ว นี่นะคะ อันนี้อยู่นอกรั้วค่ะ กลัวรถจะมา นอกรั้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไปค่ะ ด้านในก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งกุหลาบนี่แนะนำให้มัดนอกซุ้มนะคะ ซุ้มที่ที่ที่ ที่ใช้อยู่เนี่ย ไซส์เนี่ยสองเมตรนะคะ ซุ้มนี่ นะคะ ต้นสีแดงนะคะ ติดดอกเยอะแล้วค่ะ ดอกใช้คำว่านั่นแหละค่ะ ที่บอกไว้เกือบทุกกิ่งนะคะ สังเกตดูใบหายๆอย่างนี้นะคะ แสดงว่าหนอนกินนะคะ ยอดหายใบหายเงี้ยหนอนกิน ต้องมาสังเกตตอนเช้าๆค่ะ พอสายๆแล้วหนอนจะลงลงคือหลบแดดนะคะ มันหลบแดด ถ้าอยากเจอมันต้องมาแต่เช้าเช้ากว่านี้ มาสายไม่ได้ สวยนะคะ ยอดสวยๆงามๆ อีลุลูจุ อีลุลูจุ แสดงว่าจำปีที่ปลูกไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ นี่ค่ะ ใบสวยเงางามนะคะ ใบสวยเงางาม โคนต้นก็ดูโคนต้นค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นสองหนึ่งต้น นี่คือมันแยกกันนะนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็มีตรงนั้นหนึ่งต้น ก็มีตรงนี้ มันแยกกอกัน ก็ถือว่าดีงามสวยเงางาม กิ่งนี้ไม่ดอกนะคะ เนี่ยเป็นกิ่งตาบอด ต้องเด็ดค่ะ เด็ดทิ้ง แต่มันแข็ง ต้องใช้กรรไกรค่ะ โอ้ยนี่ก็หัก อะไรมากัดกินก็ไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดทิ้งค่ะ สองอันนี้ ไม่ดอก นะคะ สวยค่ะ ถือว่าสวย ใบสวยนะคะ ชอบมากเลยต้นนี้ ใบสวย ดอกสีแดง สดเงางามเลยแหละ ต้องเห็นดอกจริง ไซส์สองเมตรนะคะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อย หรือเลื้อยก็ได้ค่ะ เราอยากให้มันเลื้อยยาวๆ เราก็ไม่ต้องตัดมันนะคะ นี่ค่ะ ร้อนแต่เช้านะคะ แดดแรง โอเคค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอใกล้ๆมันจะแย้มบานกว่านี้ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาดูต้นอีเบริสึนะคะ เป็นดอกไม้สีขาวค่ะ เป็นพุ่มเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ อยู่ได้ทั้งปีทั้งร้อนทั้งหนาว แต่ว่าจะออกดอกช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงเมษาดอกอยู่นานนะคะ สวยน่ารัก เนี่ยสีขาว ดอกน่ารัก คราวนี้ที่พามาดูเนี่ยจะพามาดูว่าดอกมันเริ่มหมดอายุแล้วนะคะ ดอกมันเริ่มหมดอายุแล้ว ทีนี้เราจะเลี้ยงต้นมัน เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็วิธีง่ายๆเลยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันหมดอายุแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย ดอกมันร่วงหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมก้านยาวๆเนี่ย นะเราจะตัดนะคะ ตัด ตัดที่มันจะหมดอายุเนี่ยทิ้งค่ะ อันไหนดอกมันยังดีเราเก็บไว้นะคะ อันไหนที่ดอกมันไม่ดีเนี่ย มันจะหมดอายุแล้วเนี่ยเนี่ย ตัดค่ะ ตัดประมาณเนี้ย ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย ตัดดอกที่มันหมดอายุนี่แหละค่ะทิ้ง ขอโทษไม่ถนัดมือเดียว เนี่ย ตัดที่มันจะหมดอายุนี่แหละค่ะทิ้ง เนี่ยนะคะ เนี่ย ตัดประมาณเนี้ย ตัดแล้วก็เก็บทิ้งให้เรียบร้อยค่ะ ที่มันจะหมดอายุเนี่ยนะคะ เราตัดทิ้ง เนี่ยประมาณเนี้ย ตัดแล้วมันก็จะเหลือประมาณเนี้ย ดอกที่มันจะหมดอายุนี่ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เหลือไว้ดอกอันไหนที่ยังสวยยังงามอยู่นะเหลือไว้ นี่ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยหมดอายุเนี่ย เราตัดทิ้ง นะคะ ก็ตัดประมาณนี้นะคะ พอเราตัดทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยเราโรยปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเนี่ยค่ะสูตรอันนี้ธรรมดามากนะคะ แปดแปดแปด ที่บ้านจะใช้อยู่สองสูตรคือสิบหก สิบหก สิบหกแล้วก็ แปดแปดแปดคือโรยโรยทั้งสวนเลยค่ะ นะที่ใช้กับกุหลาบทุกวันนี้ก็ปุ๋ยอันนี้แหละค่ะปกติธรรมดาเราตัดเสร็จเราก็โรยลงไปค่ะโรยลงไปตรงพุ่มมันนี่แหละเนี่ยตรงรากมันเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ไม่ต้องเยอะนะคะนิดหน่อยเพราะว่าเวลาเราใส่กุหลาบมันก็ดูดกินกับกุหลาบอยู่แล้ว มีหญ้ามีอะไรแล้วก็ถอนทิ้งนะคะอันนี้หญ้าถอนทิ้ง ถ้าเราเจอ เดี๋ยวปีหน้ามันจะออกดอกให้เราอีกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งพอดีไม่ถนัด อย่าลืมนะคะเนี่ยตัดทิ้ง เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกมาให้เรา โอเคนะคะเดี๋ยวจะตัดให้เสร็จค่ะสวัสดีค่ะ